ศาสนกิจด้วย หรืออาจจะไปส่งเสียงรบกวนผู้ที่ประกอบศาสนกิจ ในลักษณะอย่างนี้ก็จะต้องทำความเข้าใจกัน ต้องบอกกล่าวกันว่าจริงๆแล้วมันทำไม่ได้นะ
ค่ะ
แม้กระทั่งในส่วนของโรงเรียนเนี่ย <coughs> ในทัศนะส่วนตัวแล้วก็ ต้องพิจารณาต้องตีกรอบให้ชัดเจนว่ามันเข้าข่ายหน่วยราชการที่ต้องการจะ ทำการกดดันหรือไม่ นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในวิถีชีวิตประจำวันเนี่ยโดยปกติแล้วคนทั่วไป ที่ไม่ได้อยู่ในเขตของการประกาศพรกฉุกเฉินหรือว่า ไม่ได้อยู่ในเขตที่ใกล้กับที่ชุมนุมเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตปกตินะครับส่งบุตรหลานไปเรียนหนังสือครูก็ไปสอนหนังสือโรงเรียนก็เปิดทำการเรียนการสอนตามปกติ ในเรื่องของโรงเรียนเนี่ยมันก็ต้องตีความเพราะว่าถ้าจะบอกว่าเป็นหน่วยงานราชการเนี่ยมันก็ใช่
ค่ะ
แต่ว่า กรอบมันก็จะต้องมีให้มันชัดเจน
อาจารย์คะหนูขอไปที่กปปส.อีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยท่าทีของกปปส.อย่างทางท่านลุงกำนันสุเทพเองหรือทางคุณสาธิตก็ออกมาบอกว่าขอโทษนะคะแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มาบอกว่าเป็นกลุ่มกปปส.ปลอมตรงนี้อาจารย์มองยังไงคะ
ก็เป็นสิทธิ์ที่ทางกปปส.ส่วนกลาง จะว่าอย่างนั้นนะฮะซึ่งโดยข้อเท็จจริงเนี่ยผมก็ไม่อาจจะยืนยันได้ แล้วก็ ไอ้คำกล่าวอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในความวุ่นวายทุกครั้งมา เวลามีผู้กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด
ค่ะ
ก็จะมักจะมีคำพูดที่ว่าปลอมเนี่ยเข้ามานะปลอมเนี่ยคือผมคงไม่ต้องใส่ว่าอะไรปลอมนะ
ค่ะอาจารย์
คือไอ้เรื่องปลอมเพราะฉะนั้น จะปลอมจะจริงเนี่ยไม่สำคัญว่าถ้าจริงก็ขอโทษก็ไม่มีปัญหาก็ให้ยอมรับความจริงว่ามันพลาดกันได้ แต่จะไปพูดว่าปลอมเนี่ยเดี๋ยวพอเอาก็จริงแล้วมันไม่ใช่ปลอมมันก็เท่ากับเราโกหก
ค่ะ
คือยอมรับความจริง ว่ามันเป็นการพลั้งพลาดไปก็ขอโทษ นะคือผมไม่ได้ติดตามข่าวในช่วงตรงเหตุการณ์ตรงนี้ว่า ทางเลขาธิการของกปปส.แล้วก็ผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่เนี่ยก็คือกำนันกับผู้ใหญ่เนี่ย ท่านขอโทษใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะเมื่อคืนนี้ทาง คุณลุงกำนันพูดบนเวทีค่ะบอกว่าขอโทษแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ค่ะ
ทีนี้ขอโทษใหญ่นะถ้ามันเป็นปลอมเนี่ย
ค่ะ
ก็คือยอมรับความจริงไปมันจริงนั่นแหละจะไม่ต้องไปพูดเราว่าปลอม คือจริงก็จริงก็ว่ากันไปตามความเป็นจริงมันเรื่องที่พลั้งพลาดกันได้มันเรื่องที่อาจจะเกินเลยมันเป็นเรื่องขณะนั้น
ค่ะ
ซึ่งบางทีไอ้เรื่องของการควบคุมฝูงชนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในเรื่องการทำม็อบเนี่ยคนที่ทำม็อบเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าบางทีมันอยู่เหนือการควบคุมสถานการณ์เฉพาะหน้า ก็บอกกันไปด้วยความจริงใจว่าขอโทษ
ค่ะ
นะโดยที่ไม่ต้องมีคำ อ้างหรือเหตุผลอย่างอื่นมาพูดเพราะว่าถ้าเป็นพวกปลอมเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปขอโทษแทนสิ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ให้ใช้หลักเหตุผลกันเอามันพลาดก็ยอมรับว่า มันพลาดไปก็ต้องขอโทษเหตุการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกยืนยันไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ขอโทษด้วยความจริงใจหรือว่าเป็นไปในลักษณะที่เรียกว่า ซ่อนเงื่อนอำพรางซ่อนเงื่อนกันอีกเนี่ยมันอาจจะสูญเสียมวลชนได้
อืม
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะและในส่วนของบทบาทของสำนักจุฬาราชมนตรีล่ะคะอาจารย์มองว่าทางสำนักจุฬาราชมนตรีควรจะมีบทบาทอะไรในเรื่องนี้บ้างคะ
ผมคงจะพูดแทนสำนักจุฬาราชมนตรีไม่ได้นะครับเพราะว่าที่พูดนี้ก็เป็นทัศนะความเห็นส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
โดยหลักแล้วเนี่ยการ ให้ อนุสติ การตักเตือนซึ่งกันและกันเนี่ยอันนี้มันก็เป็นหน้าที่ โดยรวมของอิสลามิกชนทุกคนอยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะว่าสำนักจุฬาราชมนตรีจะต้องเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำหรือว่าชี้แนะแนวทางที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาเพียงอย่างเดียว เป็นเรื่องที่อิหม่ามประจำมัสยิดคอเตบบิลันคณะกรรมการมัสยิดก็จะต้องร่วมกันเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
บรรดาผู้รู้บรรดานักวิชาการที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน บรรดา บุคคลที่เป็น เจ้าพนักงานหรือว่าอยู่ในองค์กรการบริหารกิจการศาสนาอิสลามในระดับของจังหวัด
ค่ะ
เช่นประธานจังหวัดหรือว่าประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนั้นๆตลอดจนบรรดาคณะกรรมการของจังหวัดนั้นๆตามพรบเนี่ย ก็ควรที่จะมีส่วนในการที่จะสร้างความเข้าใจกันว่า ตรงไหนมันเป็นส่วนที่พอจะว่ากันได้ส่วนไหนที่ว่าจะต้อง มีจุดยืนให้ชัดเจน นะหลักการของศาสนากำหนดไว้ได้แค่ไหน นะครับไม่ใช่ว่าปล่อยกันไปในลักษณะที่ว่าไม่พูดอะไรกันเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าหน้าที่หลักก็คือว่าสังคมจะอยู่ได้ต้องมีการชักชวน ชี้ชวนกันในเรื่องของการประกอบคุณงามความดีและต้องห้ามปรามทัดทานกันจากการประพฤติสิ่งที่ผิดต่อศีลธรรม อันใดก็ตามที่มันขัดต่อหลักการของศาสนานี่อันนี้ต้องห้ามปรามต้องทัดทานกันตามระดับความสามารถตามศักยภาพและตำแหน่งหน้าที่อำนาจของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้น สำนักจุฬาก็คงจะต้องเป็นกลางในฐานะที่เป็นองค์กรทางศาสนา
ค่ะ
แล้วก็สถานภาพของท่านนั้นก็คงจะไปเข้ากับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนั้นไม่ได้ ก็คือจะต้องอยู่เหนือความขัดแย้งเช่นเดียวกัน เพราะว่าสถาบันศาสนาก็อย่าลืมว่าในส่วนของสถาบันศาสนานั้นก็ถือเป็นสถาบันหลักของชาติเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้น ในส่วนของสถาบันชาตินะที่ประกอบไปด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้องเป็นกลาง
ค่ะ
ทีนี้การออกแถลงการก็คงจะต้องออกแถลงการในทำนองของการที่ ถ้าหากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นจริงเป็นข้อเท็จจริงที่กระทำสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วอันนี้ก็แสดงความไม่สบายใจไม่เห็นด้วย ในลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าจะไปห้ามปรามหรือว่าจะไปทำให้ไม่เกิดสิ่งที่กำลังเกิดนี่คงจะยากนะ บางคนอาจจะตั้งคำถามมาว่าเอ๊ะทำไมสำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ยปล่อยให้เหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นสิบสิบปีทำไมไม่ทำการใดๆก็ระดับผู้ที่มีอำนาจยังทำไม่ได้เลยแล้วก็สำนักจุฬาราชมนตรีจะทำได้ยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีวิจารณญาณก็จะต้องใช้วิจารณญาณ เฉพาะส่วนของปัจเจกบุคคลเนี่ยในการที่จะกำหนดหน้าที่ขอบเขตของตนเอง นะไม่ใช่ว่า ถามถึงเฉพาะในส่วนของ องค์กรกลางเพียงเดียวว่า ทำไมไม่ทำอะไรเลยหรือทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องถามว่าแล้วเราน่ะทำอะไร
ค่ะ <chuckles> ก็คือตอนนี้ทุกคนก็ต้องเคารพหน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ฟังข่าวสารต่างๆอย่างไตร่ตรองแล้วก็มีวิจารณญาณในมุมมองของอาจารย์ก็คือมองแบบนี้
ครับผม ครับ ครับในเรื่องของการรับฟังข่าวสารเนี่ย
ค่ะ
โดยหลักการศาสนาเนี่ยระบุไว้ชัดเจน ไอ้ทุกวันนี้ที่เรารับข้อมูลข่าวสารเนี่ย นะบางทีเราก็เชื่อเลยพอได้ยินได้ฟังเนี่ยเราก็เชื่อเลยพอเห็นเราก็เชื่อเลย ทั้งๆที่บางทีเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เราพูดเราปักใจเชื่อเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย
ค่ะ
นะเพราะนั้นมันก็ต้องกลับมาสู่ข้อเท็จจริงที่ว่า ฟังหูไว้หู หูเนี่ยมันมีสองข้าง แล้วหูเนี่ยมันอยู่ในส่วนของสมองส่วนกลางซึ่งเป็นการคิดวิเคราะห์ เสียงที่เข้าสู่หูเนี่ย มันเข้าทั้งหูขวาและหูซ้ายพร้อมกันเราไม่รู้เราว่าเสียงเนี่ยเข้าหูไหนก่อน
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือมันผ่านสมองส่วนกลางซึ่งอัลลอฮ์ได้สร้างเอาไว้ให้ใช้ในการคิดวิเคราะห์ เมื่อฟังแล้วต้องคิดวิเคราะห์ ดูก็เช่นเดียวกัน ตาอยู่ส่วนหน้า สมองเนี่ย มันแบ่งเป็นสามส่วนส่วนหน้าคือจินตนาการส่วนกลางก็คือการคิดวิเคราะห์ส่วนที่สามคือการจดจำจดบันทึก ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการฟังไม่ว่าจะเป็นการดู ทั้งหมดจะต้องถูกสอบสวน กุลลุอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา อัลกุรอานบอกว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรับฟังการ เสพข่าว นะการ รับรู้ข้อมูลข่าวสารทั้งหลายที่ผ่านกระบวนการรับฟังและการดูตลอดจนการใคร่ครวญการคิดคำนึงทั้งหลายแหล่ จะต้องถูกสอบสวน
ค่ะ อืม
ถ้ามุสลิมเนี่ยเข้าใจว่าอ๋อที่เราฟังมาเนี่ยถ้ามันไม่ต่อยเราก็จะต้องถูกสอบสวนไปฟังต้องเข้าใจ ครับผม
ค่ะอาจารย์ ค่ะก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะที่เราสามารถนำศาสนาที่เป็นเรื่องใกล้ตัวมาปรับใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ค่ะค่ะ
สัญญาณไม่ชัดเจนเลย
ค่ะอาจารย์ได้ยินไหมคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะสำหรับข้อคิดดีๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สลามอะลัยกุมค่ะ